ไขคำศัพท์ใน episode ที่ 22 อธิบายขยายความคำว่าคหบดี แปลว่า ผู้มั่งคั่ง หรือผู้ครองเรือนคำว่า โวหาร มีความหมายหลายนัย คือการเรียกชื่อ การบัญญัติคำพูด และเจตนา ในที่นี้หมายถึงเจตนาโวหารคำว่า ติเตียนได้ หมายถึงตนเองติเตียนตนเองได้ว่า เราบวชในศาสนาของผู้ไม่ปลงชีวิตสัตว์ แม้แต่มดดำ มดแดง ยังไม่อาจงดเว้น แม้เพียงปาณาติบาตได้ จะบวชไปทำไมกัน ผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตียนได้ว่า เขาบวชในศาสนาเห็นปานนี้แล้ว ยังไม่อาจงดเว้น แม้เพียงปาณาติบาตได้ เขาจะบวชไปทำไม อาสวะและความเร่าร้อนที่ทำให้เกิดความคับแค้น อธิบายว่าคำว่าอาสวะหมายถึงอวิชชาสวะ ซึ่งเกิดเพราะปาณาติบาตเป็นต้นเหตุ ความคับแค้น หมายถึงทุกข์เพราะกิเลสและทุกข์ที่เป็นวิบาก ความเร่าร้อนหมายถึงความเร่าร้อนเพราะกิเลส และความเร่าร้อนที่เป็นวิบากคำว่าอุเบกขาที่มีอารมณ์เดียว หมายถึงอุเบกขาในฌานสี่